สวัสดีค่ะ เปิดร้านแล้วจ้า เปิดร้านแล้วจ้า ลูกไม้ผ้าไหมร้านดาวบูติคค่ะ เปิดร้านแล้วนะจ้า เปิดร้านแล้วค่ะ อย่างนี้นะคะ ขายของแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ทั้งไลฟ์สดด้วยนะคะ ขายของหน้าร้านด้วยนะคะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ เป็นวันตลาดนัดที่จังหวัดสระบุรียังมีตลาดนัดคนมาจับจ่ายซื้อสอยบางทีลูกค้ามาหาหน้าร้านนะคะ แม่ค้าก็จัดของขายหน้าร้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ค้าไลฟ์สดประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองโมงนะคะ แล้วแต่ลูกค้าหน้าร้านเลยนะคะ ถ้าลูกค้าหน้าร้านเยอะก็ขออนุญาตนะคะเลทเวลาไปอีกหน่อยนึงนะ แต่ถ้าลูกค้าไม่เยอะนะคะ สิบโมงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไลฟ์เลยนะจ๊ะ ลูกค้าท่านใดที่มาหาหน้าร้านเชิญได้เลยนะคะ ให้แม่ค้าดูแลในส่วนชุดสีอะไรใดๆเลยก็เชิญได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ ถ้ามาหน้าร้านนะคะ ของเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ นะลูกค้าท่านใดที่อยากดูละเอียดเยอะๆนะคะ อยากดูรายละเอียดเยอะๆก็ไปดูในช่องได้เลยนะคะ แม่ค้าทำคลิปวิดีโอให้ดูแล้วนะคะ แต่ละแบบแต่ละทรงนะคะ แต่ละแบบแต่ละทรงนะคะ แต่ละรุ่นนะคะ แม่ค้าใส่ให้ดูแล้วนะคะ ในร้านของเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เมื่อวานจัดของให้ลูกค้านะคะ จัดของให้เสร็จแล้วอะไรแล้วนะคะ ก็ส่งสภาพร้านก็จะเป็นประมาณนี้ อยากหาความเรียบร้อยในร้านเราไม่มี <laughs> อันนี้คือสีแดงนะคะ ที่เขาลื้อๆกัน อันนี้เป็นคอเชิ้ตค่ะ สีแดงนะคะ แบรนด์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ คอเชิ้ต เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีไซส์ตั้งแต่อ่า สี่สิบเนาะ สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าสิบนะคะ พี่ ห้าสิบ อืม แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะ ลูกค้าท่านใดอยากได้ไซส์เท่าไหร่แจ้งนะ เพราะว่าเพราะว่าไซส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละแบบแต่ละไซส์อ่ะเราขายไปบ้างแล้วนะคะ ลูกค้าอ่ะอยากได้ไซส์อะไรบอกนะจ๊ะ เพราะว่ามีไซส์ตั้งแต่สามสิบแปดจนถึงไซส์ห้าสิบสองเลยนะคะ บางอย่างอ่ะเนี่ยนะคะ ตัวละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เสื้อเชิ้ตตัวละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ เสื้อเชิ้ตอ่ะ แบรนด์นี้นะคะ มีหลายมีหลายหลากหลายรูปแบบลูกค้าจ๋าอยากได้อะไรบอก อันนี้เป็นลินิน อ่าอันนี้เป็นลินินจ้ะอันนี้แขนสั้นแขนกุด อันนี้ไซส์สี่สิบ อืม อันนี้ก็ เนี่ยค่ะ นะ อยากได้แบบไหนบอกนะจ๊ะ แบบไหนบอกเลยโอ้เยอะมากลูกค้า เยอะมากจริงๆ แม่ค้าก็ขายไปเรื่อยเปื่อยเฉยไปนะคะ เยอะแยะเป็นแม่ค้าเนาะอะไรก็จะขาย อืม มาตลาดนัดก็จะมีเสียงก้องแง่งก้องแง่งแบบนี้เนี่ยค่ะอ่าอยากได้อะไรบอกนะจ๊ะอืม เยอะ เยอะค่ะ อยากได้อะไรบอกได้เลย ลูกค้าบางท่านบอกว่าเอามีงานบวชงานแต่งงานแต่งงานธีมสีอะไรนะคะ เชิญเนี่ยค่ะ สภาพนี้เลยนะ <laughs> คือจริงจริงไม่รู้จะจริงยังไงเลย <laughs> จริงไม่รู้จะจริงยังไงนะ <laughs> เยอะมาก เยอะมาก อยากได้อะไรบอกนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ มาที่ร้านนะคะ คืออยากได้ธีมอะไรนะคะ บอกอยากได้ธีมสีอะไรอยากได้แบบไหนคะก็บอกได้เลยนะคะแม่ค้าดูแลให้นะจ๊ะดูแลให้จ้ะดูแลให้ทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันขอบคุณมากนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณมากทุกๆหัวใจขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ